นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะจ๊ะวันนี้สุกายก็มาทำคลิปเดิน กับลูกสาวนะจ๊ะให้ดูลูกสาวนะจ๊ะ พาเขามาเดินนะจ๊ะคุณพ่อเขาเหนื่อย เขาก็ไม่ได้ออกมาด้วยนะคะ กายก็เดินคนเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ ก็นั่นแหละค่ะว่าเราทานอาหารอ่ะนะคะ เราทานอาหารอ่ะเราทานหูยอร่อย อร่อยมากเลยแล้วก็ใส่ชูรสกันเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะโอ้โหอร่อยค่ะอร่อยค่ะ กายออกมาเดิน นะคะ ลูกสาวก็ดึงใหญ่จะเดิน นะคะ ก็อร่อยแล้วก็ พอมันอร่อยมันก็ทำลายสุขภาพใช่ไหมคะ ทำลายสุขภาพเรามากๆเลยนะคะอร่อยเนี่ยนะคะ ให้ดูนะคะ ต้นไม้นะคะ วันนี้ลืมแว่นตา ไปไหนไกลไม่ได้ ลืมแว่นตานะพี่น้อง <laughs> สุกายลืมแว่นตา บางทีเขาก็ถาม you are China เน่เป็นไทย China เน่ไทย <laughs> คนก็ถาม China China เน่เป็นไทย <laughs> เออ เห็นตาตีๆไง นึกว่าเออเป็นคน คนเอ่อ คน คนจีน ไม่ใช่คนลาวพูดผิด คนจีนนะคะคุณอานัส เดินไม่ได้หรอกเพราะพ่อเขาไม่ให้ลงน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่ให้ดูต้นเอ่อ เอ่อเกาลัดบ้านเรา ก็มีนะจ๊ะเกาลัดกลับกลับเมืองไทยก็จะปลูกนี่แหละเออ ใบไม่ค่อยร่วงดีนะเกาลัดนี่ ใบไม่ค่อยร่วงก็มีลูกนะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูนะลูกเตี้ยๆด้วย นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะที่เป็นบุญกุศลนะคะก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูลูกเตี้ยๆนี่แหละ ลองเดินดีๆ แว่นก็ไม่ได้เอามาเดี๋ยวขี้หมา นี่เห็นไหมคะนี่ นี่นี่ค่ะ เห็นไหมคะลูกของเขาคล้ายๆลูกเงาะเลย นะคะเกาลัดนะจ๊ะ นะคะ นี่ <laughs> นี่ ดูใกล้ๆเตี้ยๆเลย <laughs> กับหน้าดิฉันนี่แหละ นะคะ นะคะเฮ้ย อุปบันค่ะขี้หมา เดี๋ยวจะมัวแต่ส่องหน้าตัวเอง ขี้หมา นี่อันนี้นะคะนี่ นะคะ โอ้ยลูน่านัส จ้ะ นะคะ ต้องดูดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวขี้หมาเหยียบขี้หมารองเท้าก็ต้องเปื้อนขี้หมาอีก จ้า ไปลูน่า โอเคเดี๋ยวจะพาไปเก็บ เอ่อเกาลักต้นนู้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะคะ ให้ดูรอบๆเนาะ บรรยากาศ เศร้าไหมอ่ะ จะสิบโมงจะสี่โมงเช้าอยู่เลยยังมืดตะลึดตื้ออยู่เลย หน้าเนี้ยอากาศมันเศร้านะหน้าเนี้ย นะ นะคะสี่นาทีค่ะ ตาก็ไม่ค่อยเห็น นะคะ สี่นาทีแล้วพี่น้อง นะ นัส นัสคือมาอยู่ใกล้ๆฉัน เขาชอบวิ่งตะล็อกตอกตอกอายุเขามากแล้วนะแต่เขาแข็งแรงมากเลยนะจ๊ะ หมา เขาเลี้ยงคือเลี้ยงด้วยอาหาร เป็นเอ่อเขาเรียกอะไร ไก่บดนะจ๊ะไก่บด จ้ะ ไก่บด ก็สกายว่าจะไม่ทานเนื้อสัตว์เนาะ มันก็ไม่ได้นะคะสกายเคยหลายรอบแล้ว แต่ก่อนเนี่ยเคยทำเอ่อเคยทาน ตอนนั้นนะเคยสองปีไม่ทานเนื้อสัตว์เนาะตอนมาทำงานเมืองนอกครั้งแรก มานวดนี่แหละ แต่ว่าเออยังไงคะจะเล่ายังไงดี เออ มัน ร่างกายก็แข็งแรงดีนะตอนนั้นทานแค่แครอท ตอนนั้นยังเด็กเนาะแครอทแล้วก็ เอ่อ หอมหัวใหญ่ต้มนะใส่น้ำ แล้วก็ มะเขือเทศเนาะสามอย่างนี่แหละต้มแล้วก็ดื่มน้ำเพื่อนก็ว่ากันใหญ่เลยเพื่อนๆเนาะ โอ้ย ฉันไม่เอาหรอก ฉันต้องกินให้มันอิ่มโอ้นี่ไงเห็นไหมร่วงมาแล้วเดี๋ยวหนูหน้าแป๊บนึงหนูหน้าเอ้ย เนี่ยมันร่วงมาแล้วค่ะมันร่วงมา ใช่ไหมคะเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้พอมันร่วงมาแล้ว แต่มันหนามมันทิ่มนะเนี่ย เห็นไหมมันร่วงมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะร่วงมาแล้วมันอ้า เนี่ย อ่าแล้วก็จะ <laughs> หยิบเม็ดมันข้างในแต่มันก็จะเจ็บนะคะ หนามจะทิ่มเจ็บอยู่ บางทีต้องใช้รองเท้า เท้าเหยียบนะจ๊ะ อืมได้ได้สองเม็ดนะคะนี่ ได้สองเม็ดนะคะนี่ <laughs> กายก็มาเก็บนะจ๊ะ ได้สองเม็ดนะได้สองเม็ดแล้ว แล้วก็ ค่อยๆเก็บนะจ๊ะว่ามันมีอีกไหม เขาจะหล่นมาตามพื้นนี่แหละนี่ได้อีกเม็ดหนึ่งแล้วนี่นะคะ <laughs> เขาเก็บเห็ดแต่เราเก็บลูกเกาลัก นี่ นะจ๊ะพี่น้องจ๋า พามาเก็บลูกเกาลักนะจ๊ะนี่เนี่ยต้นเขาเนี่ยต้นเขาเป็นอย่างบนเนี่ย ไอ้ต้นเมื่อกี้ที่เราไปเขายังไม่ร่วงนะจ๊ะ เขายังไม่ร่วงต้นนี้ร่วงแล้ว แต่ถ้าใส่แว่นก็จะมองเห็นชัดไงแต่นี้เราไม่ได้เอาแว่นมา คือลืม เตรียมกระป๋องกระเป๋ามาเรียบร้อยแต่ไม่หยิบแว่นมาซะงั้น กายก็ บางทีก็เนาะ ลืมค่ะ อะไรเตรียมหมดเลยแต่ลืมแว่นตานะน่าโมโห ลืมอะไรไม่ว่าลืมแว่นตานี่หมดกันเลยนะจ๊ะ หมดท่าเลยนะจ๊ะ อืม ลืม <laughs> ได้อีกเม็ดหนึ่งแล้วนี่เห็นไหมคะนี่ นี่อีกเม็ดหนึ่งนะจ๊ะ สองเม็ด <laughs> นะจ๊ะ ลืมอะไรไม่ว่า ลืมแว่นตา หมดท่าเลยค่ะหมดท่าจริงๆนะคะลืมแว่นตานี่เห็นไหม เขาร่วงมาเนี่ย มันก็เห็นไหมนี่ <laughs> นะคะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะไปคั่วก็ได้นะคะคั่วก็จะหอมนะคะแต่ต้มก็จะ <laughs> เอ้ยร่วงหลายเม็ดเลยนี่อีกเอ้ยลูน่าเอฟเฟนวักเตอร์ลูน่าเอ้ย จะไปไหนเอฟเฟนวักเตอร์คือรอก่อนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า น่า เดี๋ยวรถยนต์มาชนเอานะลูน่า นี่เม็ดหนึ่งแล้วอุ้ย <coughs> ถ้าร่วงใหม่ๆอ่ะ เอาไปต้มทานได้เลยนะจ๊ะถ้าร่วงใหม่ๆ แต่ถ้าเก่าแล้วมันจะไอ้นี่ไม่อร่อยโอ้ยรู้นะ นะ ถ้าเก่าแล้วไม่อร่อยนะจ๊ะมันจะ มันจะดำ หมายถึงถ้าร่วงหลายวันแล้วนะจ๊ะ จะดำนะจ๊ะ ไม่อร่อยอุ้ย Sukkaay ก็เก็บเพลินเลยวันนี้ เมื่อวานสามีมาช่วยเก็บ <laughs> วันนี้เขายังไม่ตื่น บอกไม่เป็นไรเธอไม่ตื่นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเองนะฉันเอาหมาไปขี้เอง เธอนอนไปเลย จ้ะ บอกให้เขานอนต่อไปเลย <laughs> นี่ไงต้นมันมันร่วง แล้วมันอ้านะจ๊ะ ใจเย็นนะจ๊ะ คุณลูน่าเธอจะรีบไปไหนจ๊ะ ฉันกำลังเก็บลูกเกาลักอยู่ ฮึบ <laughs> ได้อีกแล้ว นี่ ถ้าเม็ดอย่างเงี้ยแล้วมันแข็งเงี้ยทานได้ แต่ถ้ามันเหี่ยวๆหรือสีมันสีน้ำตาลนะทานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่อร่อย จะไม่อร่อยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยน้ำตาลเงี้ยทานได้แล้ว ต้องต้มเลยนะ ถ้าเอาไว้อีกหลายวันมันก็จะเหี่ยวแล้วไม่อร่อย เหี่ยวนี่หมายถึงว่ามันจะไม่มันไง ไม่มัน นี่ เห็นไหมเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องจ๋า เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วเขาก็ถึงเวลาร่วงเขาก็จะร่วงมาเนี่ย ร่วงมา ร่วงมาเขาแตกมา หล่นมาเป็นเม็ดอย่างเงี้ยจ้ะเนี่ยสีน้ำตาลเงี้ยอร่อยเนี่ยต้มเมื่อวานก็ต้มมันมันมากเลยอร่อยค่ะ นะคะเมื่อวานก็ต้ม คือจริงแล้วมันแพงนะเกาลักเนี่ย เขาคั่วขายอะแพงมากเลยนะจ๊ะพี่น้อง ที่เขาคั่วขายอะ สี่ห้าเม็ดอะสองสามยูโร ก่อนนี้สิ เออประมาณ ไม่กี่เม็ดหรอกแพงอยู่เคยซื้อทาน เขาคั่วน่ะคั่วใส่ทรายมันก็จะอ้า อ้าออกใช่ไหม <laughs> กี่นาทีละโอ้ยสิบนาทีละ <laughs> อยู่กันที่ต้น นี่แหละเกาลักนี่แหละนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะเลยเลยเลย